ซี อี โอ ของวีซ่ากล่าวคริปโตจะได้รับความนิยมอย่างสูงมากๆในอีก ห้า ปี ข่าว Cryptocurrency สยามบล็อกเชนบน แม้จะอายุเพียงสิบกว่าปีแต่คริปโตก็ได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงเวลาสั้นๆโดยตลาดนั้นได้เติบโตขึ้นรวมกันเป็นมูลค่ากว่า สอง ล้านล้านดอลลาร์แซงหน้าบริษัทใหญ่ๆอย่าง Apple และ Microsoft การปรับตัวของผู้คนเป็นไปตามแนวโน้มเดียวกันในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ปัจจุบันจำนวนผู้ที่ลงทุนในคริปโตทั่วโลกนั้นคิดเป็นราวๆแค่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกเท่านั้นเมื่อเปรียบเทียบกับการเติบโตของเทคโนโลยีที่ปฏิวัติวงการ เช่นอินเทอร์เน็ตได้แสดงให้เห็นว่าคริปโตนั้นกำลังมุ่งหน้าไปสู่การยอมรับในกระแสหลักในอีก ห้า ปีข้างหน้า เมื่อบริษัทชำระเงินเช่น Visa PayPal และ Mastercard ได้พัฒนากลยุทธ์ด้านคริปโตทั้งหมดเพื่อให้อยู่ในระดับแนวหน้าของรูปแบบการชำระเงินใหม่นี้ พวกเขาเชื่อในอนาคตของ Cryptocurrency นั่นจึงเป็นสาเหตุที่พวกเขาสร้างแพลตฟอร์มเพื่อรองรับสกุลเงินใหม่เหล่านี้วีซ่าได้ดำเนินการตามขั้นตอนเชิงกลยุทธ์เพื่อการสนับสนุนคริปโตและบล็อกเชนทั้งหมดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ตามที่อัลเฟรด เกลลี่ ซี อี โอ ของวีซ่าได้กล่าวไว้พวกเขากำลังทำให้แน่ใจว่าพวกเขาจะต้องมาเป็นตัวกลางให้ได้ หาก Cryptocurrency มีขนาดใหญ่ตามที่ทุกคนมอง คริปโตอาจเข้าสู่กลุ่มกระแสหลักในอีก ห้า ปี ซี อี โอ ของวีซ่านายอัลเฟรด เกลลี่ได้ให้สัมภาษณ์ในพอดคาสต์ Leadership Next กับ ซี อี โอ ของ Fortune อลัน เมเร เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตของ Cryptocurrency นายเกลลี่แสดงความคิดของเขาว่า Cryptocurrency จะเป็นที่นิยมอย่างมากในอีก ห้า ปีข้างหน้าในทางกลับกันเกลลี่มองว่าหากคริปโตนั้นประสบความสำเร็จอย่างมากแต่มันก็สามารถจบลงด้วยความล้มเหลวได้เช่นกัน โดยเขาอธิบายว่าแม้ว่าคริปโตจะยังคงอยู่กับเราไปอีกนานแต่วีซ่าก็ต้องการที่จะก้าวไปข้างหน้าไปพร้อมๆกับมัน สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดเกี่ยวกับธุรกิจของเราอลันคือเราไม่เลือกผู้ชนะและผู้แพ้ เกลลี่กล่าวกับเมเรเมื่อถูกถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคริปโตในอีก ห้า ปีข้างหน้าเขากล่าวว่า ผมไม่รู้ว่า Cryptocurrency จะไปได้ไกลแค่ไหน เกลลี่กล่าว สมมุติว่าใน ห้า ปีมันเป็นเพียงแค่กระแสที่มาไวหรือเป็นสิ่งที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ผมไม่ฉลาดพอที่จะรู้แต่สิ่งที่ผมฉลาดพอที่จะทำคือทำให้แน่ใจว่าบริษัทของเราอยู่ตรงกลางของจุดนี้ เคลลี่กล่าวเสริม วีซ่าต้องการเตรียมพร้อม ซี อี โอ อัลเฟรด เกลลี่กล่าวว่าบิตคอยน์ถูกมองว่าเป็นผู้สืบทอดทางดิจิทัลของทองคำ ดังนั้นบริษัทจึงพยายามให้บริการด้านการซื้อและแปลงสกุลเงินดิจิทัลได้วีซ่าวางแผนที่จะช่วยให้ลูกค้าสามารถแปลง Cryptocurrency เป็นสกุลเงิน fiat ได้อย่างราบรื่น โดยเกลลี่อธิบายว่าบริษัทยังมุ่งเน้นไปที่การใช้คริปโตเพื่อเคลื่อนย้ายเงินสดไม่ใช่แค่เพื่อใช้เป็นการชำระเงินเท่านั้น ถ้าเราได้รับส่วนแบ่งที่ยุติธรรมหรือปริมาณมากขึ้นเพราะเราคาดว่ามันอาจจะกลายเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ เราก็ต้องการเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งนั้นอย่างแน่นอน และผมคิดว่าเรากำลังอยู่ในจุดเริ่มต้นที่ดี เคลลี่กล่าว วีซ่าได้ดำเนินการพัฒนาระบบมาอย่างยาวนานเพื่อให้บริการโดสยบล็อกเชนและคริปโตแก่ลูกค้า เขายังกล่าวอีกว่าทางบริษัทยังได้จับมือกับบริษัทอื่นๆเพื่อให้บริการออกบัตรเดบิตวีซ่าคริปโตสำหรับพวกเขาเพื่อรองรับความต้องการในการนำบัตรนี้ไปรูดซื้อสินค้าทั่วโลกได้อีกด้วย ขอบคุณที่กดติดตาม